ภาคที่เจ็ดผู้ดียอมรับเป็นผู้ดีใจดี โหสบายครับท่าน ชาวบ้านแถวนี้จนจริงๆทั้งนั้นทำอะไรทำไร่นาเยอะแยะ พวกนี้ คนพวกนี้เห็นเงินแล้ว ตาโตทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ อย่าเซ็นเซอร์ ผมล่ะท่าน โอเคครับ ใครๆก็มารอมองมาก มองมองหน้าบ้าน ทำท่าลึกลับเจ้าห้องเตรียมตัวไง ห้องห้อง ลุยมันเลยกัดให้เละห้องห้อง ตายตัวแค่นี้ เสียงดุจังเว้ย เดี๋ยวฟังหนูก่อนไม่ฟังมันเลยสะใจ ฮ่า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  นี่โหเหนื่อย อุ๊ย แว่นหล่น แย่จริงๆอยู่ไหนเนี่ย หานี่อยู่หรือเปล่า ขอบใจมากเจ้าที่ช่วยหา เอ๊ะ ให้ฉันให้ร้อยหนึ่ง ไม่เอาหรอกครับ ผมแค่อยากช่วยเฉยๆ นี่เงินนะ หนูมีน้ำใจจริงๆ ตอนนี้ฉันหิวแล้ว หนูรู้ แถวนี้ร้านไหนอร่อย งั้นลุง งั้นน้าลองกินร้านป้าจุกข้างทางสิอีก อีกอีกร้อยกว่าเมตรเองน่ะ พี่บุญมี บุญเจอ บุญจิม มีอะไรหรือ ขอบใจนะคุณพี่ อ้าวนั่น ขอบคุณมากที่มาส่ง เดี๋ยวฉันช่วยค่าน้ำมันสักร้อยนะ โหไม่เอาหรอกปั่นจักรยานนะคุณ ไปแล้วนะ อืม จริงๆอร่อยด้วย เท่าไหร่นะ เดี๋ยวหาตังก่อนนะ ไอ้หยา สงสัยทำหล่นข้างทาง เอ้า แถมลืมกระเป๋าใส่เงินอีก เป็นแสนโถ เออ คือ เออ เออ ไม่เป็นไรค่ะ ช่วงนี้กำลังโปรโมชั่นกับข้าวใหม่ๆ เลยให้ชิมทั้งฟรี จานหน้าถึงจะคิดตังค์นะนะ กระเป๋าตังสองใบนี่ใช่ของน้าไหมครับ ใช่จ้ะ เอ้า นั่นท่านผู้สมัครสสนนี่น่ะ ท่านครับ ผมมีอะไรจะมาหาผมที่บ้านแจกตังจัดการเอาตังมาก็พอ หมู่บ้านนี้มีแต่คนใจดีมีน้ำใจช่วยเหลือจากใจกันทุกคนเอาล่ะ ต่อไปฉันจะแข่งขันแบบยุติธรรม สร้างนวัตกรรมใหม่ ตอบแทนน้ำใจดีครับ ว้าว ท่าน